สวัสดีครับ ผม gamersunrock เองนะครับ วันนี้ ก็ผมจะมาสอนทำที่วาร์ปนั่นเองครับ โอเค นี่เราไปลองสาธิตกันดูก่อน ก็ กดปุ่ม ก็จะมาแบบนี้ครับโอเค ก็ง่ายๆเลย ก็เป็นทฤษฎีง่ายๆนะ ใช้ command หรือ command block นั่นเอง นั่นแหละ นะฮะ นั่นเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ โอเคครับ ขั้นแรกครับ ให้คุณเสก command block มาก่อน เสก command block ครับ ทับ give จับ give at p at p เออไม่ใช่ คอม มาโอ้ย เขียนผิดแล้ว command block แล้วก็ขีดล่างอยู่ไหนวะขีดล่าง B B L O C K โอเคนะครับ โอเค เสก command block มา นี่ครับคุณก็จะได้ command block ครับ แล้วทีนี้ คุณก็หาปุ่มอะนี่ปุ่มแบบนี้ เอาเฮ้ย เสือกเป็นท็อตซะงั้น มีปุ่มอยู่ในนี้ โอเคครับ เดี๋ยวหาสร้างก่อน ให้คุณให้คุณตั้ง command block ไว้แบบนี้ครับ เย็บเดี๋ยว สมมติคุณไปหาจุดที่คุณจะวาร์ปนะครับ จุดที่คุณจะวาร์ป สมมติผมในนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับ สมมุติผมในนี้ครับ กดย่อครับ ย่อ แล้วก็ทับ เพื่อหา x y z ของมันนะ <laughs> หรือว่าตำแหน่งของมันนั่นเองครับ spawn เว้ยไม่ใช่เขียนผิด อะไรวะ เออ โอ้ยเขียนผิดเลยแล้ว จับ spawn point point แล้วก็ดูนี่ครับ ตำแหน่งของมันเนี่ย ไอหนึ่งพันสี่สิบห้าอะไรไม่รู้ หนึ่งพันสี่สิบ ห้า ห้ายี่สามเออ หนึ่งพันสี่สิบห้ายี่สามครับ ให้คน เอ้ยไม่ใช่ ได้หรือเปล่า โอ้ย มึนมึนแป๊บนึงครับ คุณตั้งบล็อกอะไรก็ได้ทับตั้ง ตรงข้างหน้าของมันบล็อกเลยแล้วก็นี่ใช้ปุ่ม แล้วก็ไปตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวกูลืม กูลืม ลืม หนึ่งพันสี่สิบ หนึ่งพันสี่สิบห้ายี่สิบสามเออครับหนึ่งพันสี่สิบห้ายี่สิบสามเอ้ย หนึ่งพันสี่สิบห้ายี่สิบสาม แล้วเห็นเขียนว่า ทับ T P แล้วก็ S P แล้วก็ ที่ตัวเลขหนึ่งพัน ตัวเลขที่เมื่อผมบอกโอเคหนึ่งพันสองแล้วก็ ห้าห้าหรือเปล่าห้าไหม ห้ายี่สิบสาม โอเคครับแล้วคุณก็แบบนี้ครับ ง่ายๆเลยแล้วกดกดปุ่มครับปั๊บนี่ครับ นี่ สร้างปุ่มกลับก็สร้างเช่นเดิมแล้วก็ไปหาตำแหน่งครับง่ายๆแค่นี้แหละครับ ใครๆก็รู้แล้วแต่ผมเสือกแคสไม่ทันชาวบ้านนะ <laughs> โอเคครับปุ๊บชึบกูเล่นแบบกูเล่นแบบเด็กมาก โอเคครับ โอเค ทานคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับโอเคครับ บ๊ายบาย